แรกนะคะ ทุกคนต้องโหลดแอป Hi-Fi ก่อนนะคะนี่เลย เสร็จแล้วกดมาที่ของฉันนะคะ กดค้นหาอุปกรณ์ เสร็จแล้วเลือกที่ x8 Pro Max ได้เลยค่ะแบบนี้นะ มันจะขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อ แล้วกดจับคู่ได้เลย กดอนุญาตนะคะ นี่เลยปังไม่ไหวลูกค้าค่ะ ง่ายมากๆเลย วิธีเปลี่ยนหน้าจอนะคะ เข้ามาที่โทรจัดการนะ แล้วกดที่ DIY เสร็จแล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการตั้งรูปภาพหน้าจอได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกการใช้งาน มันก็จะโหลดแบบนี้เลย ปล่อยให้น้องโหลดก่อนนะ อย่าเพิ่งพับจอไปไหน นี่เลย โหลดเสร็จแล้วก็จะได้รูปแล้วครับ เปลี่ยนรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ไปต่อกัน วิธีการโทรเข้าโทรออกนะ สไลด์จากบนลงมาข้างล่างนะคะ แบบนี้เลย แล้วกดเปิดให้มันเป็นสีฟ้าๆนะคะ แล้วเข้าไปในบลูทูธนาฬิกานะ จิ้มไปที่ Hi 3.0 ได้เลย แค่นี้ก็จะโทรเข้าโทรออกได้แล้วนะครับ จะโทรเข้าโทรออกได้แบบนี้เลยครับ คุยได้ในนาฬิกาเลยนะ เสร็จแล้วถือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากๆเลย